สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ร่วมจัดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Thailand Labour Management Excellence Award สองพันยี่สิบสอง วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมกระทรวงแรงงานชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Thailand Labour Management Excellence Award สองพันยี่สิบสอง ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสุรชัยชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีและผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงานร่วมเป็นสักขีพยานด้วย ซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ขอพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อมอบให้แก่สถานประกอบกิจการที่มีความมุ่งมั่นในการบริหารแรงงานอย่างเป็นมาตรฐานครบทั้งสามด้านได้แก่ด้านมาตรฐานแรงงานไทยด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานและด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานโดยมีสถานประกอบกิจการผ่านการคัดเลือกเป็นสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนสองแห่งได้แก่ สถานประกอบกิจการขนาดใหญ่บริษัทแมคคีฟู้ดเซอร์วิสเซสประเทศไทยจำกัดจังหวัดสมุทรปราการ สถานประกอบกิจการขนาดกลางบริษัทรูเบียอุตสาหกรรมจำกัดจังหวัดสมุทรปราการ นอกจากนี้ได้จัดให้มีการมอบรางวัลเกียรติยศแก่สถานประกอบกิจการที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการแรงงานในแต่ละด้านอีกจำนวน สิบแปด รางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลเกียรติยศสถานประกอบกิจการที่ธำรงรักษาระบบมาตรฐานแรงงานไทยอย่างต่อเนื่องปีที่ สิบห้า จำนวน สอง รางวัล สอง รางวัลเกียรติยศสูงสุดยิ่งสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานระดับประเทศปีที่ ยี่สิบ จำนวน ห้า รางวัล และรางวัลเกียรติยศสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับประเทศปีที่ ยี่สิบ จำนวน สิบเอ็ด รางวัล
รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการแรงงานอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคม และสอดคล้องกับมาตรฐานแรงงาน ตามหลักสากลทั้งในเรื่องการมีระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี การจัดสวัสดิการที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตแรงงาน การจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ที่มีประสิทธิภาพและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ส่งผลให้ผู้ใช้แรงงานมีความมั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถ ในการแข่งขันทางการค้า นอกจากนี้ รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนประเทศ โดยเฉพาะการเร่งฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจ ภายหลังสถานการณ์ โรคโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายลง ซึ่งนับจากนี้ไป กระทรวงแรงงานต้องดำเนินการบนพื้นฐาน การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน
จุดเด่นของโรงงานรูเบียอุตสาหกรรมนะคะ ที่ทำให้เราได้รับถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ ก็เพราะเราอะค่ะดูแลพนักงานนะคะ ด้วยความจริงจังนะคะ มีทั้งสวัสดิการที่ดีให้กับพนักงาน รวมถึงดูแลความปลอดภัยให้กับพนักงาน จนทำให้พนักงานนะคะ และคนในโรงงานของเราอยู่กันอย่างมีความสุข และปลอดภัยตลอดชีวิตการทำงานค่ะ
พิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Thailand Labour Management Excellence Award สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคม สอดคล้องกับมาตรฐานแรงงานตามหลักสากล การมีระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี การจัดสวัสดิการที่เอื้อต่อคุณภาพชีวิตแรงงาน การจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มีประสิทธิภาพ เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ส่งผลให้ผู้ใช้แรงงานมีความมั่นคงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้า สามารถเป็นต้นแบบให้กับสถานประกอบกิจการอื่นๆ นำไปใช้เป็นแบบอย่างในการพัฒนาองค์กรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ท่านสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ทาง Facebook Fanpage เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ